นี่วันนี้สภาเราจัดนี่โครงการอะไรคะคนสภาไร้พุงนี่นะคะนี่คือเป้าหมาย นี่คือตัวหลักเลยนะคะ
ไหล
ที่เขาจะจัดให้คนนี้นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ดูนะคะ
คนกำลังน้อย
นี่นะคะนี่
เขาก็เลยบอก ตอนเบิก
คนสวยวันนี้มาออกกำลังกายเหรอะคะ
ลดพุง
โอ้โห ขนาดนี้ยังจะลดพุงอีกเหรอคะ อันนี้เพิ่มอันนั้น
ครูนะครับจากกรมอนามัยนะครับมาเป็นผู้นำผู้เปลี่ยนนะครับตรงนี้เองก็แผลจะแน่นไปนิดนึงนะครับอาจจะต้องถอยหลังไปนิดนึงนะครับถอยหลังไปนิดนึงนะครับตรงนี้จะแน่นไปหน่อย หมายถึงว่าแผล
ผมขออนุญาตแจ้งก่อนว่าหลังจากที่เราวิ่ง kick off กันเรียบร้อยแล้ว จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้ และก็จะมาสิ้นสุดจากตรงนี้ ใครแซงท่านรองเดี๋ยวโดนนะห้ามแซงนะ นอกจากนี้นะครับมีท่านอธิบดีกรมอนามัยขอเสียงให้หน่อยเลย ขอเสียงให้กับท่านเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ขอเสียงให้ทีมงานคุณหมอและสสสหน่อย และ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ขอเรียนเชิญครับ
เป็นบัญชีมหาภัย ที่มีต่อ ประชาชนของประเทศและเป็นภาระ ในอนาคตที่ประเทศจะต้องดำเนินการเพื่อจัด สรรงบประมาณรองรับบุคลากร ประชาชนที่มีมหันตภัยดังกล่าวในการนี้ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งจะเป็นประโยชน์ภายใต้การดำเนินการของสำนักสวัสดิการทางการแพทย์ และเป็นโครงการของรัฐสภาในการรวมใจของบุคลากรของสำนักงาน เลขาธิการวุฒิสภาและสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงบุคลากรผู้เกี่ยวข้องต่างๆในอนาคตที่จะมาเข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าว
ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญท่านภราดรปริศนานันทกุลรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ
ผมเคยเป็นนักวิ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ก่อนจะวิ่งก็มายืนแบบนี้นะครับ แล้วก็รอประธานอ่านอะไรไม่รู้เนี่ย วันนี้ไม่ต้องอ่านนะครับ ถามสั้นๆครับ พร้อมไหมครับ เอาเลยไหมครับ ทุกคนพร้อมถ้างั้นเปิดโครงการนะบัดนี้
สุดยอดสุดยอดขอบคุณมาก สั้นๆกระชับได้ใจความครับผมเอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตแจกอุปกรณ์ก่อนแจกอุปกรณ์นะครับให้กับท่านรองประธานท่านอธิบดีนะครับท่านผู้บริหารนะครับกติกานะโอเคครับเตรียมความพร้อมเดี๋ยวเราจะมีเส้น เล็กวิ่งรอบเล็กนะครับสังเกตลูกโป่งสีน้ำเงิน ลูกโป่งสีน้ำเงินนะครับวิ่งรอบเล็กเมื่อวิ่งครบรอบมาถึงตรงนี้แล้วมีอาหารกับเครื่องดื่มแจกให้สำหรับผู้ที่เข้าร่วมวิ่งทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะนับถอยหลังให้ทุกท่านนับไปพร้อมกันนะครับผมจะนับ5 4 3 2 1แล้วก็ท่านประธานท่านผู้บริหารจะบีบแตรพร้อมกันและก็เริ่มขบวนวิ่งพร้อมสัญญาเลย สัญญานะว่าจะดูแลสุขภาพตัวเอง สัญญานะจะวิ่งด้วยความตั้งใจ สัญญานะว่าเย็นนี้จะไม่3 2 1โอเค โอเคพร้อมเชิญเลยครับสตาร์ทแล้วไปเลย ค่อยๆวิ่งนะจ๊ะค่อยๆวิ่งจ้า
วิ่งเริ่มล้างท้ายลงทุกที กูจะหมดแล้ว ดูสิทำงานหนักขนาดไหน ระวังสะดุดระวังสะดุด แล้วเมื่อกี้อยู่แถวหน้ากูเริ่มลงมาแถวกลาง ตายละ รอบไหนรอบไหนวะ รอบเล็กอยู่ในนี้เหรอ น้ำเงินมีอยู่ข้างนอก
อันนี้รอบ
คนเยอะๆแป๊บเดียว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ตามไปเลยนะคะ อุ้ยสาย รัดไอ้นี่หลุดมา
โอ้ยต้นทางไปไหนแล้ว เออฉันเริ่มเหนื่อยแล้ววะ ขอยืนถ่ายรูปสวยๆอยู่
บอกว่ารอบสาม ไปสองรอบสามวะ
กูเริ่มเหนื่อยแล้ว
พี่กันอ่ะ เดิน ได้แล้ว
บาพี่โอ เรา บอกรอบเล็กนี่เริ่มครึ่งรอบยังเนี่ย ออกมาได้ยังไงวะเนี่ย ศูนย์นรินทร์อยู่ไหนวะเนี่ย
ฉลามออกมาแล้ว
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าประตูนี้ไปจากรอยแล้วนาย finish จากตรง finish จะพี่ร้านกับ finish ที่เดียวกัน เดี๋ยววนตรงเนี้ย
มีตรงไหนหักมุมได้มั้งวะเนี่ย แหมแป้งเก่งนะ นี่ถ้าไม่เห็นกับการถ่ายฉันไม่วิ่งเลย
ถ่ายรูป ย้อนแสงเลย
เดี๋ยวประธานไปรอวะ
หายใจก่อนหายใจก็หายใจ หายใจก่อนหายใจ